Wannonam Promotion เสนอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาตามสัญญานะครับที่ให้ไว้ เมื่อ 20 วันก่อน ว่าจะพาเข้ามาชม สวนนะครับสวนยางที่เราฉีดยาไว้ว่าหญ้าตายหรือเปล่านะครับ เพราะเราจะมาทำงานที่นี่นะครับ อันนี้คือบริเวณที่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แต่ก็ ยังไม่ล้มนะครับหญ้ามันยังไม่ล้มมันก็ตายอยู่แต่ยังไม่ล้มครับแต่ว่าก็ยังสภาพเดิมนะครับเพียงแต่เปลี่ยนจากสีเขียว เป็นสีเหลืองสีแดงเท่านั้นเองครับ อันนี้ก็สภาพสวนแล้วครับสวนยางครับ ที่เราจะมากรีดยางนะครับ พื้นที่ก็ประมาณ 10 ไร่นะครับ ปลูกจริงๆก็คือ น่าจะ1,000 ต้นละครับ1,000 กว่าต้นเนาะแต่ว่า ทีนี้เขาทำถนนบ้างนะครับถนนนี้นะอันนี้ก็เป็นถนนครับแต่ไม่ได้เคยใช้เลยมันยากก็เลยขึ้นนะครับ ถนนไม่เคยใช้ยากก็ขึ้นก็เป็นแบบนี้ครับรกอื้อคือเลย ก็มาดูสภาพสวนครับ ตาม เข้ามาดูนะครับผมจะพา เข้าไปชมด้าน ในสวนครับอันนี้ก็เป็นเขตบริเวณสวนเหมือนกันครับแต่ว่า เขาทำถนนตัดผ่านนะครับแต่ว่าก็ถนนก็ไม่ได้ใช้ ก็เลยเป็นแบบนี้อันนี้คือด้านในนะครับด้านในอันนี้ก็เป็นสวนยางนะครับ ต้นยาง สวนยางแล้วก็หญ้าที่เราฉีดนะครับ ก็มี ต้นไม้ใหญ่ขึ้นผสมผสานกันไปนะ มีต้นประดู่บ้างต้น บ้านผมเรียกต้นปอหูนะครับไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรเนาะครับ ต้นปอหูแล้วก็ มีต้นหญ้านะครับแล้วก็ต้นใบสาบเสือนะครับขึ้น สับกันไปนะครับแต่ว่ามันก็ตายนะ แต่ยาก็ยัง ไม่ลงถึงพื้นนะครับไม่ลงถึงรากครับก็ ตายเฉพาะข้างบนนะ นี่ก็เป็นสภาพ สวนนะครับที่ เราจะมาทำงานโลกแบบนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าหรอกครับ ซื้อปุ๋ยมาก็ยังไม่กล้าใส่เลยครับเพราะว่ามัน กลัวงูนะครับเนาะเพราะว่ามันพลาดมาแล้วมันเอาคืนยากนะครับ ถ้าเราเจองูธรรมดาก็ดีไปหรอกกลัวจะงูมีพิษนะครับงูมีพิษนี่โอ้ย ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับเนี่ยจงอางก็เยอะนี่สวนเนี่ยครับ ตัวเท่าแขนนี่ครับจงอางครับ เห็นมันลอกคราบอยู่หลายหลายที่เลยนะครับนี่งูจงอางเนาะตัวเท่าแขนนี่ครับคาบมันนะ นี่ก็สภาพสวนนะครับที่เรา มาฉีดยาเมื่อ20 วันก่อนนะครับ เมื่อเดือน 6นะครับเดือนมิถุนายนนะครับ ก็มาดูครับ ยังไม่ตายเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันก็เตียนขึ้นนะครับเตียนขึ้นแล้วก็หญ้าก็ไม่โตขึ้นนะครับมันก็ มีบางที่ก็เป็นแบบนี้ครับเตียนนะครับแต่ว่าต้น กระถินนะครับมันไม่ออกนะครับกระถินนี้ พอมันตายแล้วครับต้นมันแข็งมากนะ ทั้งต้นกระถินและต้นสาบเสือแล้วครับเนี่ย ทั้งต้นยางนะครับยางพาราแล้วครับ นี่เป็นด้านนอกนะครับด้านนอกที่ วันที่เขาเข้าไปฉีดเขาเข้าทางนี้นะครับถนนเนาะถนนนี้ออกถนนใหญ่ได้นะครับ ไปสู่หน้าสวนนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังสวนนะครับด้านหลังสวนติดข้างหลังเป็นคลองนะครับ ติดคลองเนาะติดคลองน้ำ คลองน้ำสาธารณะ อันนี้ก็เป็นถนนนะครับ ก็ต้นยางครับก็มีที่เตียนบ้างแล้วก็ที่ไม่เตียนบ้างนะครับแล้วก็มีที่รกบ้างนะครับนี่ต้นใบยาคิว ใบยาคิวนะครับ อันนี้ก็ทางผ่าน ตัดไปที่มหาเจดีย์นะครับข้างบนนะครับตรงข้างหน้านี่เนาะครับเนาะแต่ว่าก็ไม่เห็นหรอกเพราะว่าต้นไม้มันบังนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับจะทำคลิปมาให้พี่น้อง ได้รับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับซึ่งที่ผมทำนี่เตียนแล้วครับเตียนแล้วเนาะ ก็เราเข้ากรีดยางมา ประมาณครึ่งเดือนได้แล้วครับเนาะที่ทำงานใหม่ กรีดยางตรงนี้ครับประมาณครึ่งเดือนได้นะครับ ก็เตียนแล้วครับนี่มองทะลุปูโป่ง มองเห็นคนที่มาที่ไปนะครับ อย่าง ชัดเจนนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับ